ขณะที่เราว่ากันต่อประเด็นการเมืองที่น่าสนใจหลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ มีกรณีของการประชุมกรรมาธิการร่วม พิจารณาร่างกฎหมายประชามติซึ่งมันมีประเด็นกันอยู่ก็คือร่างของสภาผู้แทนก่อนหน้าเนี่ย ให้เปลี่ยนจากเดิม เป็นเสียงข้างมากชั้นเดียว
ค่ะ
เดิมเนี่ยเสียงข้างมากสองชั้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมสวเอาไปแก้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเสียงข้างมากสองชั้น
สองชั้น
ก็เลยต้องตั้งกรรมาธิการร่วม ปรากฏท่านผู้ชม เมื่อวานนี้น่าสนใจมีเสียงจากทางด้านของคุณพริษฐ์วัชรสินธุ์เดี๋ยวก่อนจะไปถึงคุณพริษฐ์ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายมีการประชุมกรรมาธิการร่วมนี่แหละ มีประธานกรรมาธิการร่วมเป็นสวนะ
พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรค่ะ
พิจารณาเรื่องเสียงข้างมากสองชั้น ตามที่สวเสนอ กับชั้นเดียวในส่วนที่สสเสนอถูกไหม
ใช่ค่ะ
โดยที่คุณนิกรจำนงเลขานุการกรรมาธิการร่วมเป็นคนเปิดเผยว่าสวเขายังยืนยัน
ว่าเขาจะใช้เสียงข้างมากสองชั้น
ฝ่ายสสก็ยืนยัน
ว่าอยากใช้เสียงข้างมากชั้นเดียว
ก็เลยเกิดข้อเสนอเสียงข้างมากชั้นครึ่ง
ชั้นครึ่งก็คือให้ต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์ และมีจำนวนเสียงเห็นชอบเป็นเสียงข้างมากแทนการใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ค่ะ
อ่าคือถ้าเอาแบบปัจจุบันหรือแบบสวเนี่ย
ค่ะ
หมายความว่าผู้มาใช้สิทธิ์ต้องเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์
อืม
แล้ว คนที่มาลงคะแนนเห็นชอบให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย จะต้องเกินกว่าครึ่งหนึ่งของคนมาใช้สิทธิ์
ก็คือเกินกึ่งหนึ่งทั้งสองชั้นเลย
อ่ะแต่ไอ้ชั้นครึ่งแปลว่าไอ้ที่ให้ออกมาใช้สิทธิ์เกินกว่าครึ่งหนึ่งโอเค
ใช่ค่ะ
ชั้นแรกแต่ชั้นที่สองให้นับเสียงข้างมากก็พอไหม
ใช่
ไม่ต้องถึงครึ่งหนึ่ง
อันนี้ถึงเรียกว่าทางออกแบบชั้นครึ่ง
อันนี้เป็นอันหนึ่งบวกกับเขาเสนอคู่กัน บวกกับ ให้ทำประชามติผ่านไปรษณีย์เป็นหลักเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการตั้งคูหา แล้วก็จะทำให้ประชาชนสะดวกขึ้น
ค่ะ
กับการจะใช้สิทธิ์ทางไปรษณีย์
จะได้มีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากขึ้น
เสียงข้างมากชั้นแรกอ่ะ
ชั้นแรกที่ว่า
มันจะได้ถึงครึ่ง
ต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์อะค่ะ
ที่ประชุมจึงมีมติให้เชิญกกตและบริษัทไปรษณีย์ไทยมาให้ข้อมูลในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
พอเชื่อว่าถ้าทำได้เนี่ยคนจะออกมาใช้สิทธิ์ได้เกินกึ่งหนึ่งแน่ๆ
แล้วก็น่าจะได้ข้อสรุปก่อนเปิดสมัยประชุมสภา
ค่ะ
ทั้งนี้ จากการพูดคุยเนี่ยคุณนิกรบอกว่ากรรมาธิการอาจจะถอยกันบ้าง ลดลงจากสองชั้นลงมาอยู่ตรงกลางๆคือชั้นครึ่ง แล้วก็มีไปรษณีย์เข้ามาช่วยด้วย เป็นไปได้จะรอมชอมกันได้ ไม่ห่วงสวแต่ห่วงสสมากกว่าอะไร สสเขาเสนอร่างมาชั้นเดียวอ๋อมาเฉลยตรงคุณพริษฐ์
ใช่ค่ะ
พริษฐ์วัชรศิลป์คุณไอเต็ม อาโฆษกพรรคประชาชนบอก อาที่ผ่านมาดูเหมือนเสียงฝ่ายสสเนี่ยกลับจะเป็นฝ่ายไม่เป็นในทางเดียวกัน
ใช่ จนมองเลยว่าคืออาจจะไม่สามารถแก้หลักเกณฑ์เสียงข้างมากสองชั้นได้ในชั้นกรรมาธิการร่วม
ดูจากไหนเลือกประธานเนี่ยยังเป็นเลือกสวเป็นประธานเลย
ประธานกรรมาธิการร่วมอะค่ะที่ได้พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรมาเป็นสวเนี่ยพบว่ามีสสร่วมเห็นชอบให้สวท่านนี้มาเป็นประธานกรรมาธิการด้วย
เดารู้ไหมผมก็เดารู้
รู้ค่ะ
แต่ผมไม่บอก ข้อต่อมา ประเด็นสภาลงมติยืนยันร่างออกเสียงประชามติของตัวเองที่เสียงข้างมากชั้นเดียว อาคุณพนิษฐ์ก็บอก อาทุกพรรคลงมติยืนยันร่างของสสคือชั้นเดียวยกเว้นพรรคเดียว
พรรคภูมิใจไทย
งดออกเสียง
ก็พออนุมานได้คุณพริศบอกพออนุมานได้ว่าพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยกับสว
อืม
ดังนั้นหากกรรมาธิการร่วมมีข้อสรุปไม่ตรงกับร่างที่สสเคยเสนอมา
อืม
สภาก็คงต้องยืนยันร่างเดิมต้องพักร่างกฎหมายหกเดือนไม่สามารถมีรัฐธรรมนูญใหม่ทันเลือกตั้งครั้งหน้า
นั่นก็เลยทำให้คุณพนิษฐ์เชื่อว่าทำอ่าเขาเรียกว่าประชามติสองชั้นก็พอสองครั้ง ไม่ต้องทำสามครั้ง
ค่ะ
ก็ยืนยันกับการที่จะเดินสายไปพบประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาวันนอเพราะที่ผ่านมาประธานไม่ยอมบรรจุเพราะกลัวจะขัดศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ จะได้ไปพูดคุย
และจะไปพบนายกรัฐมนตรีขอเข้าพบเพื่อจะให้ยืนยันเรื่องสองครั้งก็พอประชามติ และจะขอพบประธานศาลรัฐธรรมนูญ
จะถามเรื่องตกลงว่าต้องใช้มติเสียงข้างมากหรือใช้อะไรจะยืนยันได้ยังไงว่าต้องทำยังไง
อ่าเพราะดูแนวโน้ม ถ้าทำสามครั้งยังไงก็ไม่ทัน
ใช่คุณผลิตบอก
ทางเดียวที่จะทำให้ทันการเลือกตั้งครั้งหน้าปีเจ็ดสิบก็คือทำประชามติแค่สองครั้ง
สองครั้ง
แต่ฟากพรรคภูมิใจไทยผมย้อนไป คุณชัยชนกชิดชอบ วันที่หารือกับนายกกับพรรครัฐบาล
ค่ะ
ออกมาบอกเลยนะเอ๊ะคุณชัยชนกนี่ลูกคุณเนวินใช่ไหม
ใช่
พรรคภูมิใจไทยเลขาธิการพรรค ได้ออกมาบอก อะไรก็ตามทีเนี่ยทำให้รอบคอบดีกว่านะ
ช้าๆบางทีมันก็เป็นผลดี
อ่าถ้าเกิดผีผลามทำอะไรไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันพลาดเนี่ยมันจะโดนนะ อ่าแนวโน้ม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าพอเห็นภาพนั้นผู้ชมอะไรเป็นอะไร